นิยายเรื่องนี้เขียนอ้างอิงจากตำนานหนึ่งในปกรณัมกรีกและอารยธรรมมิโนอัน เพื่ออรรถรสในการอ่านจึงมีการแต่งเสริมเรื่องราวและเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงทางประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ ดังนั้นจึงไม่สามารถนำมาใช้อ้างอิงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้ตอนที่ 6 ยิ่งใกล้ถึงหมายกำหนดการของงานรื่นเริงมากเพียงใด ผู้คนก็ยิ่งหลั่งไหลเข้ามายังเขตพระราชฐานอย่างล้นหลาม เพราะพวกเขาต้องนำพืชพันธุ์ธัญญาหารและของจำเป็นอื่นๆมาถวายให้แก่ราชวัง ซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นล้วนเป็นคนงานของเหล่าคหบดีผู้มั่งคั่งที่ก่อร่างสร้างเมืองขนาดย่อมเอาไว้อีกฟากฝั่งหนึ่งของตัวพระราชวัง โดยเส้นทางที่พวกเขาใช้ขนย้ายสินค้ามากคุณภาพคือเส้นทางเชื่อมขนาดใหญ่ที่เรือบรรทุกเชลยเคยลอดผ่าน มิน่าเชื่อว่าเจ้าจะขี่ม้าเป็น เจ้าชายมิโนสยังคงตรัสอย่างเหลือเชื่อพลางจับจูงอาชาสีนินเดินไปตามทางเชื่อมระหว่างพระราชวังและเมืองขนาดย่อมของเหล่าคหบดี โดยจุดหมายปลายทางของพระองค์คือทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ทางทิศตะวันตกของพระราชวัง ครอบครัวของกระหม่อมเป็นวานิชก็จริงแต่มิได้เดินทางด้วยเรือเพียงอย่างเดียวพะยะค่ะ เทเซียสกล่าวเสริมอย่างจริงจังเพราะครอบครัวของเขาแท้ที่จริงเริ่มทำการค้าตั้งแต่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเรื่อยมาจนถึงบริเวณแถบลุ่มแม่น้ำไนล์และบริเวณแถบคาบสมุทรอนาโตเลีย ฉะนั้นเจ้าคงเคยเข้าร่วมกองคาราวานในทะเลทรายมาบ้างกระมัง เจ้าชายมิโนสตรัสถามด้วยความสนพระทัยเนื่องจากประสบการณ์ในทางปฏิบัติยังคงเป็นรองจากเทเซียสอยู่มาก เพค่ะ ด้วยเหตุนั้นกระหม่อมจึงเคยขี่ทั้งอูฐและอาชา เราเคยได้ยินจากสหาย ทะเลทรายในตอนกลางคืนหนาวเย็นจับใจนัก มีหนำซ้ำซุ้มเสียงของเหล่าวิญญาณร้ายยังคอยโอบล้อมอยู่รอบกาย หากผู้ใดหนีเตลิดวันพรุ่งย่อมกลายเป็นศพ เป็นเช่นนั้นพะยะค่ะ กระหม่อมเคยเกือบเอาชีวิตมีรอดมาแล้ว เพียงแต่กระหม่อมมิได้จะสิ้นชีพเพราะถูกเหล่าภูตผีลักซ่อนดังเช่นคนอื่น เทเซียสกล่าวพลางขบเคี้ยวเคี้ยวฟันอย่างคับแค้นใจเมื่อภาพของความเวิ้งว้างกลางทะเลทรายยังคงติดตา อีกทั้งความน่าหวาดผวาของเสียงหวีดหวิวราวกับเหล่าภูตผีปีศาจกำลังข่มขวัญยังตรึงใจ มีหนำซ้ำภาพของโครงกระดูกอันมากมายล้วนสร้างความตื่นตระหนกให้แก่เทเซียสในวัยเยาว์เป็นอย่างยิ่ง แต่กระนั้นก็ยังไม่อาจเทียบเท่ากับความเจ็บแค้นที่ยังคงอัดแน่น หากเป็นเช่นนั้นเจ้าโชคร้ายเพราะเหตุใด เจ้าชายมิโนสตรัสถามอย่างสนพระทัยพลางมองจ้องบุรุษที่กำลังชักจูงอาชาสีน้ำตาลอ่อนไปตามเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่ป่าเขียวชอุ่มทางทิศตะวันตก เนื่องจากพวกเขาต่างก้าวเดินออกจากอาณาเขตของเหล่าคหบดีได้เพียงครู่ นางหญิงแพทยา ต้องการสังหารกระหม่อม เหมือนอย่างที่เคยทำกับท่านแม่ และท่านพี่ โชคดีที่กระหม่อมได้รับความเมตตาจากกองคาราวานที่กำลังมุ่งหน้าสู่อียิปต์ กระหม่อมจึงติดตามพวกเขาจบจนกระทั่งย้อนกลับมายังเอเธนส์ เทเซียสกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ดวงตาแดงก่ำเพราะความอดทนอดกลั้นมีให้น้ำตารินไหล เนื่องจากสิ่งที่เขาระบายล้วนเป็นความจริง ทว่ากลับมีสิ่งเดียวที่มิใช่เรื่องจริง คือ เขาเป็นชาวเอเธนส์ ชะตากรรมของเจ้าช่างน่าเห็นใจ บุรุษผู้มีใบหน้าหวานแย้มโอดเพียงนิดพลางเอื้อมหัตถ์ข้างที่ว่างยกศีรษะของเทเซียสราวกับต้องการปลอบขวัญ ขณะเดียวกันแววตาของทั้งคู่ต่างสบประสาน ส่งผลให้เทเซียสทราบถึงกระแสความเศร้าผ่านดวงเนตรคู่นั้นราวกับมันกำลังบ่งบอกว่าชะตากรรมของพวกเขาอาจมิแตกต่างกัน เราสองแข่งกันควบม้าดีหรือไม่ กระทั่งหมดหัวข้อสนทนาทั้งคู่จึงเหวี่ยงกายขึ้นนั่งบนหลังอาชา ขณะเดียวกันสองฝ่ามือต่างกุมบังเหียนแน่นบ่งบอกถึงความเชี่ยวชาญ พระองค์จะเดิมพันด้วยสิ่งใดเพคะ เทเซียสเอ่ยถามพลางบังคับอาชาสีน้ำตาลอ่อนเหยียบย่ำลงบนผืนดินอย่างเชื่องช้า ดื่มเหล้าองุ่นพร้อมชมจันทร์บนหอสังเกตการณ์เป็นอย่างไร เจ้าชายมิโนสตรัสถามพลางแย้มโอษฐ์ขณะวรกายของพระองค์ที่กำลังประทับบนหลังอาชากลับดูสง่าผ่าเผย กระหม่อมขอต่อรองเป็นเหล้าองุ่นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ได้หรือไม่เพคะ เทเซียสทูลถามอย่างอาจหาญในการต่อรอง ย่อมได้ สิ้นคำตอบของบุรุษผู้สูงส่งเทเซียสจึงเริ่มตั้งคำถามต่อไป เนื่องจากกฎกติกายังมิอาจได้ข้อสรุป หากกระหม่อมพ่ายแพ้ต้องทำสิ่งใดเพคะ เราสองเป็นพี่น้องร่วมสาบาน ดีหรือไม่ เป็นเกียรติของกระหม่อมแล้วขอน้อมรับด้วยความยินดีเพคะ สิ้นคำตอบรับจิตใจของเทเซียสมิอาจอยู่กับเนื้อกับตัว เนื่องจากข้อต่อรองดังกล่าวกำลังทำให้เขาสับสน เพราะความแสนดีที่อีกฝ่ายมอบให้เป็นความแสนดีที่มิเคยได้รับมาเนิ่นนาน แต่กระนั้นชายผู้นี้ยังมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างคลุมเครือ ทว่าความไม่กระจ่างแจ้งกลับมิอาจเทียบได้กับความปั่นป่วนทางความคิด เนื่องจากจุดประสงค์ในการแฝงกายปะปนไปกับเชลยชาวเอเธนส์คือชนวนสงครามในกาลหน้า เดิมทีเทเซียสมิอยากข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เมื่อความไว้วางใจจากท่านพ่อเริ่มหดหาย เขาจึงต้องดิ้นรนหาวิธีกอบกู้ความเชื่อใจจากสิ่งที่ท่านกำลังสนใจ ซึ่งก็คือการครอบครองจักรวรรดิครีตัน แรกเริ่มเทเซียสมิได้ตั้งใจจะสวมบทบาทของชายหนุ่มผู้แสนอาภัพจนสมบทบาทเช่นนี้ ทว่าความฉลาดเป็นกรดของเขามิเคยมีผู้ใดรับรู้ ท่านพ่อจึงมิอาจไว้วางใจ ครอบครัวจอมปลอมจากการจัดหาของพี่ชายต่างมารดาจึงเกิดขึ้น ส่งผลให้เทเซียสถูกกลุ่มรุมทุบตีจนเลือดกระอัก แต่กระนั้นความเคราะห์ร้ายกลับกลายเป็นความโชคดี เพราะเทเซียสสามารถหยิบยกเรื่องราวดังกล่าวมาเป็นข้ออ้าง จนกระทั่งแฝงตัวเข้ามาอยู่ในสถานะไส้ศึกได้สำเร็จ แถมยังส่งแผนที่ของตัวพระราชวังและการจัดแจงเวรยามได้อีกด้วย ทว่าศึกสายเลือดดันโหมกระหน่ำ ความฉลาดเฉลียวของเทเซียสจึงกลับกลายเป็นความขี้ขลาด เนื่องจากท่านพ่อโปรดปรานความฮึกเหิม เพราะชาวไมซีเนียนถือเป็นชนชาติที่มีความสามารถด้านการรบและการค้า ข้อเสนอของท่านพี่ลูซิอัสจึงมีความสอดคล้องต่อความต้องการของท่านพ่อมากที่สุด เพียงแต่เทเซียสกลับมองเห็นอันตรายในความเรียบหรูของจักรวรรดิครีตัน จึงพยายามห้ามปรามฝ่ายตนมิให้ผลีผลาม เนื่องจากชาวครีตันมิใช่ศัตรูที่ควรสบประมาท เพราะพวกเขามักจะใช้เปลือกนอกของความเรียบหรูซ่อนเร้นความแข็งแกร่งอย่างมิดชิด เจ้าแพ้แล้ว ทันทีที่ฝีเท้าม้าหยุดลง เจ้าชายมิโนสจึงตรัสด้วยสุรเสียงดีพระทัยอย่างเหลือล้น ส่งผลให้เทเซียสราวกับถูกปลุกจากภวังค์เขาจึงรีบกระชากบังเหียนอย่างรุนแรงจนทำให้ม้าพันธุ์ดีร้องประท้วง ก่อนจะหยุดนิ่งอย่างเชื่อฟัง จากนั้นบุรุษผิวเข้มจึงมองสำรวจรอบกายอย่างละเอียดถี่ถ้วน พบว่าตนควบม้าจนมาถึงลานเขียวขจีอันกว้างใหญ่ ฉับพลันเทเซียสก็หลุดถอนหายใจเสียยืดยาว เมื่อตนเดินทางมาถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัย เนื่องจากป่าอันเขียวชอุ่มแห่งนี้ต้นไม้มิได้ขึ้นอย่างเป็นระเบียบนัก กระหม่อมมิรู้ธรรมเนียมของชาวครีตัน ขอพระองค์โปรดชี้แนะ เทเซียสกล่าว พลางเหวี่ยงตัวลงมายืนอย่างสง่างาม พร้อมจับจูงม้าพันธุ์ดีไปตามทิศทางที่บุรุษหน้าหวานชักนำ สายลมพลิ้วไหวชักพาให้เทเซียสรู้สึกเย็นฉ่ำ ขณะที่ชายผ้าคลุมของเจ้าชายมิโนสกำลังไหวระริก ครีตันก็มิมีธรรมเนียมนี้เช่นกัน สาบานด้วยใจคงพอกระมัง เจ้าชายมิโนสตรัสด้วยท่าทีสบายๆราวกับพระองค์เชื่อใจในความสัมพันธ์ฉันพี่น้องในครั้งนี้ บทเรียนของวันนี้เป็นอย่างไรเพคะ กระทั่งทั้งคู่ล่ามม้าพันดีไว้กับต้นไม้ใหญ่มีไกลจากลานกว้างมากนัก เทเซียสที่กำลังทรุดกายลงนั่งกับผืนหญ้าเพื่อรอเวลาให้บริวารของเจ้าแม่ปรากฏตัวจึงเอ่ยถามบุรุษหน้าหวานอย่างมิรอช้า เจ้าเพียงต้องจับเขาของวัวกระทิงให้มั่น เจ้าชายมิโนสตรัสพลางขยับวรกายเข้าหาเทเซียส พร้อมช้อนปลายนิ้วชี้และนิ้วกลางขึ้นในระดับสายตา จากนั้นก็เหวี่ยงตัวเองขึ้นไปอยู่บนหลังของมันให้ได้เราก็ลงมาหยุดยืนอยู่บนพื้นอย่างสง่างาม เจ้าถึงจะผ่านการคัดเลือก ปลายนิ้วชี้และนิ้วกลางข้างขวาของเจ้าชายมิโนสทำท่าทางราวกับคนกำลังตีลังกาอยู่บนแผ่นหลังของกระทิงตัวใหญ่ ขอให้เจ้าเรียนรู้จากเราให้มาก เจ้าชายมิโนสตรัสเพียงแค่นั้นแล้วพระองค์ก็ลุกขึ้นยืนจนเต็มความสูงพร้อมเหยียบย่ำลงบนผืนหญ้าอย่างมั่นคง โดยจุดหมายของพระองค์คือหนทางข้างหน้าที่มีกระทิงป่ากำลังเล็มหญ้าอย่างหิวกระหาย ฝ่ายเทเซียสเห็นดังนั้นจึงจับจ้องภาพตรงหน้าด้วยความสนใจ แววตาของเขาจึงมิคิดวอกแวกแม้กระทั่งแมลงกัดขาก็มิคิดจะสนเนื่องจากเพลานี้ภาพของเจ้าชายมิโนสที่กำลังหลอกล่อบริวารผู้แข็งแกร่งช่างดูตื่นตาตื่นใจ และทุกคราที่พระองค์ก้าวย่างเข้าไปใกล้กระทิงป่าสีดำขลับเทเซียสมักจะเผลอเกรงตัวอย่างอดมิได้ ยิ่งสัตว์ใหญ่ต้องการใช้อาวุธร้ายที่มีมาแต่กำเนิดจัดการเจ้าชายผู้สูงศักดิ์ฝ่ามือของเทเซียสก็ยิ่งกำแน่นลำตัวเหยียดตรงอย่างไม่เป็นธรรมชาติสองขาพลันละล่าละลังว่าจะเข้าไปช่วยหรือจะยืนนิ่งอยู่กับที่ ระวังพะยะค่ะ เทเซียสยกมือขึ้นป้องปากพลางตะโกนก้องอย่างใจหายใจคว่ำเมื่อเจ้าชายมิโนสขยับเข้าไปใกล้กระทิงป่าตัวใหญ่พร้อมยึดเรียวเขาอันโค้งงอไว้ข้างหนึ่งและพยายามดีดวรกายขึ้นกลางอากาศ ทว่าบริวารของเจ้าแม่กลับมิยินยอม มันจึงสะบัดหัวอย่างรุนแรงส่งผลให้ร่างของเจ้าชายมิโนสถูกเหวี่ยงไปมาอย่างน่าหวาดหวั่น กระทั่งฝ่ายที่ต้องยอมแพ้กลับกลายเป็นเจ้าชายมิโนส ทว่าพระองค์เพียงแค่ถอยออกมาตั้งหลัก หนึ่งบุรุษหนึ่งสัตว์ใหญ่ต่างมองจ้องกันราวกับดูเชิงส่งผลให้เทเซียสที่กำลังยืนชมการละเล่นที่คิดว่ามันคือการต่อสู้ถึงกับหยุดหายใจ เพราะทันทีที่เจ้าชายมิโนสเหยียบย่างไปข้างหน้าหนึ่งก้าวกระทิงตัวดังกล่าวกลับพุ่งเข้าใส่อย่างมีน้ำโหราวกับการดูเชิงสร้างความหงุดหงิดให้แก่มันมิใช่น้อย ทว่าเจ้าชายมิโนสกลับอาศัยจังหวะนั้นจับยึดเรียวเข่าของคู่ต่อสู้อย่างแน่นหนาพร้อมเหวี่ยงกายขึ้นกลางอากาศในลักษณะครึ่งวงกลมและหยุดยืนอยู่บนแผ่นหลังของวัวกระทิงด้วยท่วงท่าสง่างามก่อนจะม้วนตัวตีลังกากลางอากาศเพื่อทรงยืนบนพื้นอย่างมั่นคง ขณะที่กระทิงตัวดังกล่าวคล้ายกับหมดเรี่ยวแรงจึงล้มตึงอย่างมิทันตั้งตัว พระองค์ฆ่ามันหรือเพคะ เทเซียสทูลถามพลางสาวเท้าเข้าไปใกล้บุรุษผู้สยบกระทิงป่าได้อย่างสง่างาม มิเคยแม้แต่จะคิด เจ้าชายมิโนสตรัสพลางทรุดองค์ลงนั่งพร้อมลูบไล้คู่ต่อสู้อย่างอ่อนโยน แล้วเหตุใด เราเพียงแค่ใช้สมุนไพรที่มีฤทธิ์เป็นยาสลบเท่านั้น แต่มิได้หมายความว่าวันที่เจ้าเข้ารับการทดสอบจะสามารถใช้ยาสลบเหมือนเราได้ วาจาของอีกฝ่ายสร้างความกระจ่างให้แก่เทเซียสเป็นอย่างดีว่า ชะตาชีวิตของผู้เปรียบเสมือนบริวารของเจ้าแม่จะจบลงที่ใด น้องพี่ คู่ฝึกของเจ้าอยู่ทางนั้น เจ้าชายมิโนสตรัสพลางรุนหลังของเทเซียสพร้อมมองตรงไปยังปลายดัชนีที่ปรากฏภาพของกระทิงป่าตัวเล็ก เจ้าทำสำเร็จแน่ เราเชื่ออย่างนั้น สุรเสียงแผ่วเบากระซิบข้างใบหูด้วยความเชื่อมั่นนำพาให้จิตใจของเทเซียสเต็มตื้นด้วยความฮึกเหิม ร่างสูงของบุรุษวัย16 ปีบริบูรณ์จึงทะยานไปข้างหน้าอย่างสง่าผ่าเผย